ULKA INSTALLATION และวันนี้ ULKA ได้มาไกลถึงจังหวัดชลบุรีที่โรงแรม Eco Hotel เป็นโรงแรมในเครือของมอธรรมศาสตร์นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูพื้นที่หน้างานกันก่อน โดยพื้นที่ห้องอาหารที่จะไปติดตั้งให้ลูกค้า มีชื่อว่าห้องสายชล ทางโรงแรมเคยใช้เครื่องชงอัตโนมัติแบรนด์อื่นมาก่อน และเจอปัญหาตัวเครื่องซ่อมหลายครั้งมากๆ แต่ถ้าซื้อกับ ULKA แล้ว ทางเราไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน เพราะเรามีศูนย์บริการและทีมช่างดูแลตลาด ตะเลิด ตลอด หลังจากนั้นเราได้สอนการใช้งานของตัวเครื่อง และ train การทำเมนูต่างๆ ให้ลูกค้าย้ำนะครับ เราสอนกันอย่างละเอียด เมนูส่วนมากที่คุณลูกค้าใช้ จะมีทั้งเมนูร้อนและเมนูเย็น เพื่อใช้รองรับลูกค้าที่มาพักในโรงแรม และก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจของเราภายในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊กตาและทางโรงแรมมากๆนะครับ สุดท้ายหากลูกค้าคนไหนที่ต้องการเครื่องชงกาแฟในเชิงธุรกิจโรงแรมและรีสอร์ทก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ
ULKA ไม่ทิ้งลูกค้า ดูแลตลอดชีวิต